ท่านผู้ชมครับถ้าได้อ่านพงศาวดารจีนเกี่ยวกับนักรบมองโกคนหนึ่งซึ่งตอนหลังนั้นได้เป็นจักรพรรดิของชาวมองโกในนามที่ชื่อว่าเจงกิสข่านในสมัยก่อนนั้นแอดมินเคยฟังจากวิทยุเขาก็เสนอเล่ากันแบบตอนๆเพื่อจะให้คอยติดตามในเรื่องของเจงกิสข่านนี้โดยจะหนักไปทางสู้รบเพราะว่าเขาเป็นนักรบที่เก่งฉกาจมีความสามารถคนหนึ่งเป็นผู้ก่อตั้งจักรวรรดิมองโกลขึ้นมา เจงกิสข่านนี้นามเดิมนั้นเรียกกันว่าเตมูจินหรืออาจจะเรียกเป็นเทมูจิงก็ได้แต่ชื่อเตมูจินเนี่ยบางคนก็บอกว่าไม่ใช่เตมูจินไม่ใช่เจงกิสข่านเพราะว่าเตมูจินนั้นคืออีกคนหนึ่งแต่ตามที่หลายคนเข้าใจกันก็คือว่าเจงกิสข่านชื่อเดิมนั้นก็คือเตมูจินโดยเกิดขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโอนอนแล้วก็ทรงเป็นผู้นำครอบครัวแทนบิดาตอนอายุ 13 ปีเรียกกันว่าต้องดิ้นรนต่อสู้ขับเคี่ยวกับชนเผ่าต่างๆที่เป็นอริอยู่มาหลายปีปราบเผ่าในแมนทางด้านตะวันตกพิชิตชนชาติตันกุและก็ยอมรับการจำนนของชาวอุยกูร์ชาวอุยกูร์นั้นก็เข้ามาสวามิภักดิ์เรียกกันว่าชีวิตนั้นอยู่กับการรบจริงๆในช่วงนั้นต้องยอมรับว่าเตมูจินนั้นมีศักยภาพแผ่กระจายออกไปจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2149 เนี่ยเตมูจินก็ได้เปลี่ยนพระนามเป็นเจงกิสข่านและก็อยู่กับการรบมาตลอดเรียกกันว่าชีวิตเขามีแต่การรบจริงๆเจงกิสข่านนั้นสามารถยึดครองจีนตอนเหนือจักรวรรดิคาราคิตายจักรวรรดิคาเรสรวมกระทั่งดินแดนอื่นๆอีกมากมายเรียกว่าด้วยความสามารถของเจงกิสข่านนี้อยู่กับการสู้รบแล้วก็รวมดินแดนต่างๆจนเป็นจักรวรรดิที่เรียกกันว่ามองโกนี่แหละมีชื่อเสียงโด่งดังมากเรียกกันว่าจักรวรรดิมองโกนั้นได้แผ่ขยายตั้งแต่ทะเลดำไปถึงมหาสมุทรแปซิฟิกโดยเริ่มที่จีนตอนเหนือหลังจากสมัยก่อนนั้นยึดจงตูก็คือกรุงปักกิ่งในปัจจุบันเนี่ยชื่อเดิมก็คือจงตูพอยึดได้แล้วเนี่ยเจงกิสข่านก็ส่งทูตไปยังเปอร์เซียจะไปเจรจาอะไรพวกนี้แต่ว่าทางสุลต่านนั้นได้ตัดหัวคนที่เจงกิสข่านนั้นส่งไปเรียกกันว่าสร้างความโกรธเป็นอย่างมากจึงมีบัญชาสั่งให้บรดมพลไปบุกเปอร์เซียเรียกกันว่าทำลายเมืองทุกเมืองในขณะนั้นจนกระทั่งยึดเปอร์เซียได้สำเร็จเจงกิสข่านก็ยังสั่งทหารอีก10,000 คนบุกไปทางตอนเหนือเรียกกันว่าไม่หยุดเลยนะครับบุกไปยึดในส่วนต่างๆถึงขอบทะเลใกล้เคียงตะวันออกกลางเรียกกันว่าชีวิตนั้นอยู่กับสงครามจริงๆแผ่อาณาจักรมองโกไป ยึดหัวเมืองต่างๆได้หมด เป็นความสามารถของเจงกิสข่านหรือเตมูจินที่เขาเรียกกันในขณะนั้น จนกระทั่งชื่อเสียงของเจงกิสข่านนั้นได้รับการยกย่องไปทั่ว เรียกว่าทรงเป็นนักการทหารที่เก่งคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลก นอกจากความสำเร็จทางการทหารแล้ว เจงกิสข่านยังสร้างระบบอักษรขึ้นในจังหวัดมองโกล โดยที่ดัดแปลงมาจากอักษรอุยกูร์ พระองค์ก็รวบรวมชนเผ่าเร่ร่อนต่างๆของชาวมองโกลเข้ามาเป็นชนชาติเดียวกัน แล้วก็ปกครองโดยถือหลักเปิดกว้างต่อความเชื่อทางศาสนา นอกจากนี้แล้วเจงกิสข่านยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างความมั่นคงในเส้นทางสายไหมทำให้โลกมุสลิม เอเชียตะวันออก แล้วก็ยุโรปนั้นสามารถที่จะค้าขายติดต่อสื่อสารกันได้ เรียกว่าชื่อเสียงกระฉ่อน พัฒนามองโกและก็เมืองรอบๆด้านได้เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากจนกระทั่งเจงกิสข่านนั้นสวรรคตลงวันที่ 18 สิงหาคม ค.ศ. 1227 อายุก็ประมาณ 72 ปี เรียกกันว่าตอนที่มีอายุอยู่นั้นก็ตรงประมาณช่วง1ศตวรรษก่อนพ่อขุนศรีอินทราทิตขึ้นครองราชย์และก็สถาปนากรุงสุโขทัย ภายหลังเจงกิสข่านสวรรคตนั้น โอเกเดข่านก็เป็นพระราชโอรสของเจงกิสข่าน ได้นำทัพกลับไปที่ตะวันออกกลาง แต่ในขณะที่จะเข้ากรุงเวียนนา โอเกเดข่านนั้นก็ได้สวรรคตก่อน ทำให้ไม่มีการปะทะเกิดขึ้น ก็เหมือนกับว่าจะขยายดินแดนออกไปแบบนั้นแหละ นี่คือประวัติของเจงกิสข่าน หรือเมื่อก่อนนั้นเรียกกันว่าเตมูจิน ซึ่งมีความสามารถในการรบคนหนึ่ง ที่ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนนั้นชื่อกระฉ่อนจริงๆ ในการที่รวบรวมแผ่นดินจนกระทั่งตั้งเป็นอาณาจักรมองโก เราจะได้ยินในสมัยที่ดูหนังจีนกัน ชื่อของเมืองมองโก หรือจักรวรรดิมองโกจะมีอยู่ในหนังจีนที่เราดูกัน แต่ที่มาที่ไปนั้นมาจากเจงกิสข่านนี่แหละ เล่าความตามอดีตก็เลยมาเล่าเกร็ดประวัติเล็กๆน้อยๆของเจงกิสข่านให้ท่านผู้ชมได้ทราบกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ